สวัสดีค่ะ เด็กหญิงสายเสนเชี่ยวชลาคมค่ะ วันนี้จะมา present ม้า Unicon ค่ะ ส่วนหัวและลำตัวทำมาจากแกนกระดาษชำระ ส่วนขาและเท้าทำมาจากก้านลูกโป่งที่แจกในห้าง ส่วนตกแต่งลำตัวทำมาจากซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม ส่วนหางทำมาจากส่วนหางทำมาจากหลอดยาสีฟัน และก็ส่วนขาทำมาจากเทียนวันเกิดเหลือใช้ ส่วนตาทำมาจากหนังยาง ส่วนจมูกทำมาจากดินสอที่ใช้แล้วจนสั้น วิธีการเล่นก็คือการ balance ติ้ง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 